สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายกับเซลล์ตั๊กนะคะ แล้วก็เซลล์พี่คิวนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เซลคิว ครับผม Kitsadagoodcar สิครับผม
วันนี้มีอะไรมาให้ลูกค้าดู
มี
มี
อีซูซุตัวยกสูง
อีซูซู ยกสูง
4 ประตู
ประเด็นคือคันนี้เพิ่งเข้ามาด้วย
ใช่เพิ่งเข้ามา
รถเข้าใหม่ นะคะ ลูกค้านะคะถามมาเยอะมากเลยนะคะ ทั้งในแฟนเพจ ทุกช่องทางการติดต่อคือถามเข้ามาว่ามีกระบะไหมมีกระบะยกสูงไหมนะคะ วันนี้นะคะเอามาให้ชมแล้ว Isuzu 4 ประตูยกสูงจากศูนย์เลยนะคะ ไปเลยไหมคะ
ไปเลยครับไปดูเลย
ไปเลยนะคะ มาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ พี่คิวค่ะ
ครับผมตัวนี้นะเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับผมเป็น
จัดเลย
All New หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะข้างหน้าเป็นโครเมียมนะครับผม
ค่ะ
จัดหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วไฟหน้าครับผมเป็น LED นะครับผมมีไฟตัดหมอกนะครับผมล้อแม็กขอบ 18 เลยนะตัวนี้ทางด้านข้างครับผมทางด้านข้างมีบันไดด้วยนะ
มีบันไดด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกนะคะ
มีบันไดขึ้นนะครับผม
มือจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมด้วยนะคะ
มือจับใช่มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับผม
ใหม่ไม่ใหม่นะพี่คิว ดูได้เลยจากขอบยางประตูนะคะ
ไม่เคยจอดตากแดดลูกค้ารักรถ
ไม่เสื่อมเลย ไม่เสื่อม
ครับผมไม่เคยจอดตากแดด
ไม่เสื่อมเลย
ใช่ไม่เสื่อม
<laughs> ไม่เสื่อมเลยนะคะ ยางตรงขอบประตูนะคะใหม่ๆ
นี่รถผ่านมา นี่ดูไม่ออกว่ารถผ่านมา6 ปี
ค่ะ
นะครับผม
เพราะว่าสภาพมันนางฟ้ามาก พูดภาษาชาวบ้านนะรถสภาพนางฟ้า
ใช่
มือสองสภาพนางฟ้า ประหยัดลงไป
เอา เอา
เยอะเลย
มานี่ไม่ต้องบิวเอามาจอดเลย
ใช่แล้วนะคะ อันนี้คือรถเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้คลีนทำความสะอาดเลย ให้ดูเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ภายในนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ใหม่มาก สะอาดเรียบร้อยนะคะ
เบาะเป็นเบาะผ้าครับผมตัวนี้เป็นเบาะผ้า
เป็นเบาะผ้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ออปชั่น มาจากโรงงานเดิมๆจากโรงงานภายในก็เห็นอยู่นะคะ สะอาดเรียบร้อยนะคะ ออปชั่นทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะ เกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงกลางก็มีที่วางแก้ว
เป็น
ตรงนี้เก็บของปกติเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ
เลขไมล์นะครับผม
ค่ะ
ไมล์แท้บอกไว้ก่อนเลยว่าไมล์แท้ๆนะครับคันนี้
ไมล์เท่าไหร่คะ
อ่ะ
ไมล์หลักหมื่นไหม
คันนี้ไมล์ 55,000 นะครับ ขับมา6
55,000
ปีไมล์ 55,000 ตกเฉลี่ยปีเรายังไม่ถึงหมื่นเลยพี่
ใช่ บอกได้เลยคันนี้รถบ้านแท้ๆนะคะดูแลมาดี
แต่ถึงไมล์จะไม่ถึงหมื่นแต่ลูกค้าขับทุกวันนะครับแต่ขับไม่เยอะ
ใช้งานปกติเลย
ใช้งานสตาร์ททุกวันครับผม
ด้านหลังก็ ไล่จากประตูเข้ามาก็สะอาดเรียบร้อยทุกอย่าง เบาะเป็นเบาะหนัง เอ้ย
เบาะผ้า
ขออภัยค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ4 ประตู มันจะช่วยในเรื่องของ
เบาะ
ผู้โดยสารนั่งข้างหลังเนี่ย
ผ้าผมบอกเลยนะว่าณตอนเนี้ยแดดร้อนพี่แต่เบาะผ้าเนี่ยไม่ร้อนครับผมเบาะผ้ามันไม่เก็บความร้อนพี่เบาะหนังพี่นั่งไปนี่ตูดร้อนแน่นอนพี่ลุกมานี่แบ่บสะดุ้งเลยพี่
กว้าง ค่ะ ใช บางทีนี่คือต้องซับเหงื่อเลยปะ
ใช่ครับผม
<laughs> นะคะอ่ะ โชว์หน่อยมีของดีต้องโชว์นะคะเปิดกระโปรงแล้วดูได้เลย
เฮ้ยของดีด้วย
อ่ะห้องเครื่องบอกได้เลยว่ากริบมากดู น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ
ดูน็อตครับไม่เคยขยับ
น็อตนะคะ
ไม่เคยชนหนักรถไม่เคยน้ำท่วมแน่นอน
รถนี่คือเราสังเกตง่ายดูกันง่ายอยู่แล้วถ้ารถเคยแกะเครื่องมาหรือเคยแกะน็อตอะไรมาตรงเนี้ยถ้าแกะออกมาแล้วขันเข้าไปมันก็จะเป็นรอยขันเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับผมดูรอยน็อตรอยเดิมไม่มีเปลี่ยน่
ใช ในส่วนของด้านบนตรงนี้เขาเรียกอะไรนะระบายอากาศใช่ไหมกันความร้อนอ่ะกันความร้อน
กันความร้อนกันความร้อนกันความร้อน
นะคะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะตรงนี้เนาะในส่วนของคันนี้นะคะให้ดูแล้วด้านนอกด้านในเปิดกระโปรงให้ดูแล้วสวยขนาดนี้ราคา 599,000 บาทผ่อนสูงสุดได้ถึง 72 งวดนะคะผ่อนประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะถือเงินมาแค่ 1,300 บาทมาจองไว้นะคะเป็นหลักฐานเราจะได้เอารถออกจากสต็อกนะคะเพื่อที่จะมาจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์อนุมัติ 30 นาทีคันนี้นะคะย้ำอีกทีนะคะ Isuzu D-Max นะคะเครื่อง 1.9 ดีเซลนะคะเกียร์ออโต้นะคะราคาเพียงแค่ 599,000 บาทได้รถแคป 4 ประตูไปขับนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พามาชมรถให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกของลูกค้านะคะอ่ะสำหรับวันนี้ตั๊กนะคะแล้วก็เซลล์พี่คิวนะคะก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ